นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุปคุตโต จะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะ มาระพลัญจะโสอิธานิมหาเถโร นมัสสิตวาปฏิทิโต อหังวันทามิ อิธาเนวะอุปคุตตังจะมหาเถรัง ยังยังอุปทวังชาตัง วิทังเสติ อเสสะโต มหาลาภังภวันตุเม มหาอุปคุตจะมหาลาโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สเทวกัง สพรัมมกัง มนุสสานัง สัพพะลาภังภวันตุเม เอหิจิตติจิตตัง